เรียนง่าย
เข้าใจง่าย
ทำเองได้จริงค่ะ
เป็นไงบ้างฮะเวิร์กช็อปกับ Trawell 5 สัปดาห์
5 สัปดาห์สำหรับ Trawell
ก็สนุก ตอนแรกก็จะมีความรู้สึกแอบเครียดนิดนึงนะคะว่าจะทำเองได้ไหมทำจริงได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้แต่
ป้ามีไอเดียมากขึ้น มีการจินตนาการมากขึ้น การสร้างแบรนด์หรือว่าการทำผลิตภัณฑ์สินค้าให้ดีขึ้น แล้วก็การจัดหน้าร้านให้ดีขึ้นค่ะ
เป็นเวิร์กช็อปที่ดีที่สุดตั้งแต่ที่เรียนมานะคะ คือมันตามสโลแกนคือเรียนง่ายเข้าใจง่ายแล้วเราก็ทำได้จริงๆจากโทรศัพท์มือถือเราโดยการไม่ต้องโหลดแอป
พอมีพวกหนูเข้ามาช่วย มันทำให้สินค้าป้าเป็นที่รู้จักคือป้าลงเฟซป้าทำโฆษณา มันดูสวยแล้วมันดูน่าใช้
สร้างความมั่นใจว่าผลิตภัณฑ์เราเนี่ยสามารถขายได้
เรายังไม่มีทักษะในเรื่องการเสนอในภาพถ่าย ก็พอทำแล้วผลออกมาคือก็โอเคภาพมันดี มันออกได้ในภาพเดียวที่น่าซื้อ ถือว่าประสบความสำเร็จในการฝึกอบรมคอร์สนี้ครับ
น้องๆจะมีวิธีสื่อสารที่สนุกมาก แล้วเราก็รู้สึกตื่นเต้นกับสิ่งที่เขาสื่อนะคะทำให้เราได้เปิดมุมมองใหม่ เห็นสิ่งใหม่ๆ แล้วก็นำมาประยุกต์ใช้ได้จริงๆ
ก็คือใส่ใจในสิ่งที่เรามี แล้วก็พยายามช่วยแนะนำในสิ่งที่เรายังไม่เป็น ก็บอกเรามันเป็นอะไรที่บอกเลยว่ามันประทับใจเนาะ
น้อง ลูกๆหลานๆเนี่ย เขาเป็นได้ทั้งผู้นำเรานะ ในบางสิ่งที่เราไม่มี เสร็จแล้วเขาก็ถอยกลับมาเป็นผู้ตามเราในสิ่งที่เรามี
ที่เราก็ไม่ได้รู้จักกันมาก่อน แต่ว่าพอมาได้รู้จักแล้วก็ได้เรียนร่วมกันได้ทำงานร่วมกันมันทำให้เราเหมือนกับเราเป็นคนครอบครัวเดียวกันที่มันห่วงใยแล้วก็เข้าใจกัน
3 คำ บีบเค้นหัวใจเกินไปนะเนี่ย
ต้องไปต่อ
สนุกเรียนง่าย เยี่ยม
กับสิ่งที่เรามีตั้งเยอะแยะเป็นร้อยเป็นพันคำแล้วบอกว่า3 คำเนี่ยมัน สุดยอดมาก